เอ้ย ทีหลังก็จ่ายตรงเวลาไอ้กะหรี่ เฮ้ยเป็นไร ไปไหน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  เฮ้ยมึงไปเลยมึงไปเลยกูทำมึงเจ็บกูพอใจแล้วกู happy แล้วได้ยินเปล่ากู happy แล้วเอ้ย ฮัน อ้าว บอย มึงขึ้นไปทำอะไรวะ ลงมา ทางมึงบอกแล้วทางมึงไม่ค่อยโอเคมึงเล่าอะไรถึงคิวมึงแล้ว เอ้ย ผมนึกว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำเขาขอโทษทีเข้าไป อะไรวะ บอย มึงคิดว่ามึงตลกมากปะวะที่มึงส่งต้นแคเดียรัสทองคำมาให้กูอะ ฮะใบก็ขาดเฮ้ย ไม่ได้จะสวยอะไรเลย กูถามมึงอะมึงตลกมากเปล่ามึงตอบกูดิ เงียบ เงียบ กูถามมึงไง ไอ้ ไอ้ นั่ง บอย กูไม่มีเวลาเล่นกับมึงว่ะขอโทษนะเป็นอะไรมากป่ะฮะเป็นไร เอา เป็นอะไรของมึงวะ ไอ้ ผมหายหมดมาแล้ว โอ้ โหบอยโคตรปาฏิหาริย์เลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเชื่อมากเลยนั่งนั่ง นั่งแล้วมึงหุบปาก เลิกเล่นได้ละ เล่นอะไรเป็นเด็กวะ มึงเปิดปากดิหุบปากไหมอะ เปิด อ้า เฮ้ย มาแล้วไง มา เฮ้ย โอเค เคสนี้ไม่ยากว่ะ กูไม่ใช้ยาชานะ เออทำไมกูวะ กูจะถอนมึงซี่นี้ ใช่ซี่ที่มึงปวดป่ะอ่ะฮะแล้วกูจะถอนฟันกรามในสุดหนึ่งซี่ฟันกระต่ายหนึ่งซี่รวมเป็น3 confirm เปล่าเงินมึงอะ อะไรอะ
ผมปวดที่เดียวเองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใครเป็นหมอนะมึงหรือกูมึงเรียนหมอไอ้ห่ากูตบปากแตกเลยยังไม่ได้ตบ กูยังไม่ได้ตบ เออ อะไร เออกระจกกูทำไม โอ้ยห่านี่มึง กลืนลงไปเลย กลืนลงไปเลยมันทำแตกอ่ะ กลืน กลืนยัง กูชาร์จเพิ่มในบิน พร้อมยังไงมึงอ่ะ อะไรวะ อ๋อเหรอ เออกูรู้แล้ววันเกิดมึงกูบอกไปแล้วไงกูติดงานอ่ะไอ้ห่ามึงรู้กาลเทศะบ้างคนเขาทำงาน ไว้เจอกันวันหลัง เออแค่นี้แหละเออสวัสดีแม่ ฮะโอ๊ย ว้า โอ้ย บอย ลากฟันมึงยาว รู้อะไรว่ากูไม่ค่อยมีงบจ้างผู้ช่วยนะ ปูนกูผสมเองเว้ย ถึงแม้คุณภาพมันจะห่วยหน่อยอะ แต่ปูนร้านกูมันมีดีที่รสชาติ ไม่เชื่อเดี๋ยวมึงลอง บอย บอย ไอ้ กูโคตรเบื่อมึงเป็นอะไรวะหนีเหรอหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณกำลังจะฆ่าผมเหรอด็อกเตอร์
กูไม่จะฆ่ากูจะอุดฟันไอ้ควายมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไร อ๋อ มึงกำลังทำผิดพลาด อย่างใหญ่หลวงเลยว่ะ มึงจะเอากับกูเหรอ เงียบคือใช่ เอากับกูเหรอ เอากับกูเหรอเป็นอะไรเฮ้ยเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับมาเอากับกูเหรอกลับมากลับมาเฮ้ยกลับมาได้กลับมาดิเอากับกูเหรอ เฮ้ย โอ้ย มึงกลับมา ไม่ได้ เสื้อกูเลอะ ด็อกเตอร์ผมมีทิชชู่ด็อกเตอร์ถึงแม้ว่าผมจะสั่งขี้มูกไปแล้วด็อกเตอร์ เดี๋ยวผมช่วยด็อกเตอร์อ๋อ ด็อกเตอร์เฮ้ยด็อกเตอร์เฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เฮ้ยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ตื่นมาก่อน ด็อกเตอร์ ผมไปได้หรือยังอะครับ
สวัสดีค่ะ